มาดูต้นกะเพราครับ ช่วงนี้ทำไม กะเพราที่เคยแคะแกน ในช่วงที่ แล้งๆแม้จะเป็นหน้าฝนแต่ฝนไม่ตกนานๆ กะเพรา ก็ไม่งามและไปแตกใบแต่ช่วงนี้ สังเกตกะเพราจะแตกใบ ออกมาเยอะแม้จะเด็ด ก็เพิ่งจะเด็ดไปไม่กี่วันครับ สองสามวันเขาก็แตก เขาก็แตกยอดเล็กๆ แต่จะมีดอก เพราะว่ากะเพรานี้ ข้ามปีแล้วครับปลูกข้ามปีก็เลย จะต้องออกดอก แต่ใบเล็กๆเขาจะแตกมาเยอะ ให้เราได้เก็บเรื่อยๆไป อันนี้แค่ต้นเดียว นี่ครับ จะรกๆหน่อยก็ไม่ได้ถางหญ้า แต่โคนต้นเราก็เคยถางไว้แล้ว และที่สำคัญที่งามเพราะว่า ดิน จะมี ความร่วนซุย เพราะว่าได้เคยปรุงดิน กับมูลสัตว์ และใบไม้ หญ้าแห้งหญ้าสดรวมกัน และลด ลดน้ำหมัก เรื่อยๆช่วงนี้ได้ฝน พืชผักได้รับ ไนโตรเจนจากอากาศ ก็เลยทำการ สังเคราะห์แสงดูดซึม ธาตุอาหารในดิน ขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นจึงได้งาม ทุกต้นครับ นี่ก็ต้นเดียว แต่พุ่มใหญ่ เหมือนกันครับ นี่ครับแค่ต้นเดียว เขาก็แตก สาขาออกมา เรายิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งงาม ช่วงหน้าฝนนี้จะงามเป็นพิเศษ เพราะว่า ฝนในน้ำฝนในอากาศ มีธาตุไนโตรเจนที่เคยบอกไว้ครับ ทำให้พืชสังเคราะห์แสงและนำไปใช้ แม้เป็นไม้ดอกไม้ผล ก็งามได้ เขาจะดูดซึม ธาตุอาหาร ได้ดีเมื่อ ใบได้รับ ธาตุอาหาร ไนโตรเจนจากอากาศ รากก็จะดูดซึม ธาตุอาหารมาเลี้ยงได้ดี ซึ่งต่างจากถ้า ช่วงหน้าแล้ง ต้นพืชผักจะไม่งาม เพราะว่าไม่มี ธาตุไนโตรเจน นอกจากเราจะใช้มูลสัตว์ น้ำหมัก รดราด และรดน้ำเขาก็จะได้รับ ธาตุอาหารในดิน แต่ก็ไม่เหมือนน้ำฝนครับ เพราะว่า อากาศที่ มีฝนตก จะชุ่มชื้น <coughs> อากาศสัมผัสจะชุ่มชื้น พืชผัก ก็จะชอบเป็นพิเศษ ถ้าอากาศแห้งแล้ง พืชผลไม้พืชผลผักทั้งหลายจะ แคระแก่นไม่ค่อยงาม ปลูกไว้ครับในครัวเรือนไม่ต้องมากต้นสองต้น หรือเราไม่ต้องปลูกเลย แค่โปรยเมล็ดไว้ก็ขึ้นมาได้ ให้เราเก็บกินไม่ไหว แต่ผมก็ปลูกขายด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ให้ดูต้นกะเพราที่ แตกใบ งาม ในช่วงหน้าฝน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ